สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะก็ เพิ่งกลับมานะครับ จากการไปหยอดน้ำกรดนะครับ อยู่ที่ไร่ภูหลวงนะครับ พี่น้องเนาะ ก็มาถึงนะครับก็มาทานข้าว นะครับ FC ทุกท่านเนาะ อ่ะ เอ่อ จะพูดยังไงดีล่ะ นะครับนะก็ เอ่อคลิปเดียว นะครับพี่น้องรู้ผล นะครับนะ คลิปที่ผมโทรหาทางป้าแตน นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามและชมคลิปของผม นะครับนะ <coughs> นะก็หลายเดือน นะครับทุกท่านที่ผม ไม่มีรายได้จากช่อง YouTube อ่า ซึ่ง ก็ยังว่าเนาะนะฮะ ผมนะ ทำคลิปนะฮะการใช้ชีวิตประจำวันของผมนะครับพี่น้องส่วนมากก็ไม่ได้ออกไปถ่ายทำเนาะไปถ่ายทำข่าวทำคอนเทนต์นอกสถานที่นะครับพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นคลิปทานข้าวนะครับคลิปไปไร่ไปสวน นะครับพี่น้อง FC เอ๋ยนะก็ไม่ค่อยมีเรื่องดราม่ากับคนอื่น <laughs> ไม่ได้มีเรื่องเล่ากับคนอื่นเขานะครับพี่น้องเนาะ FC ก็ไม่ไม่ค่อยสนใจ นะครับเท่าไหร่ นะครับพี่น้อง FC เนาะและทีนี้ผมทำ คลิปนะ โทรหาป้าแตนนะครับทุกท่านเนาะ โอ้โหยอดคนดูถล่มทลายนะครับทุกท่านเนาะก็หลายเดือนนะครับที่ ไม่มียอด คนดูเยอะขนาดนี้นะครับ รายได้จาก YouTube ก็หกเดือนเต็มๆนะครับที่ไม่ได้ <laughs> แต่ก็ยังทำนะครับเพราะว่าใจผมมันรัก นะครับถ้าไม่ทำเหมือนเหมือนมันขาดอะไรไปไม่รู้นะครับพี่น้อง FC เนาะ อ่าก็ ไม่มีใครดูเนาะดูคลิปละร้อยสองร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับพี่น้อง อ่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจน มาถึง
โอ้ซักเจอเห็ดที่ดีเลยนี่เนาะ
เอ่อ ยังไงล่ะมาถึงเมื่อ เมื่อผมทำคลิปเนาะคลิปนั้นนะที่ยอดถล่มทลายนี่ นะรายได้ก็ เดือนหน้านะครับ ได้กับเขาแน่นอน <laughs> นะครับพี่น้อง FC เอ๋ยนะครับนะน่าจะเข้าเดือนที่เจ็ดนะครับพี่น้องโอ้โหคงจะได้กับเขาบ้างเนาะเพราะว่า ยังไงผมผมเข้าไปเช็คดูนะครับพี่น้อง FC เนาะ มัน ครบเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับทุกท่านเนาะอ่าครบเกณฑ์ที่ทาง YouTube เขากำหนดนะครับ ก็โอ้ดีใจนะครับถึง ถึงแม้มันจะไม่ได้เยอะนะครับก็ ก็ดีใจนะครับพี่น้องเพราะว่า คนมันเคยได้นะครับแล้วมันไม่ได้นี่มันยังไงไม่รู้นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะอ่า แม่แม่ เงินเดือน YouTube เดือนหน้าออกเนี่ย อ่า ให้พ่อเก็บไว้ก่อนเด้ออย่าเพิ่งใช้เด้อ
โอ้โอ้
<laughs> นะครับ
เจ้าจะได้เก็บอยู่บ่
แม่มาแต่ว่าจะจะได้เก็บอยู่บ้านเนาะ ผมเป็นร่างที่หาเงินนะครับทุกท่านอ่าส่วนร่างที่ใช้เงินก็ รถ รถไถขาว สองคน นะครับอ่า อ่ะ เดี๋ยววันนี้ นะครับทุกท่านเนาะโอ้ยังไม่ได้ไปดูหมูเลยนะครับเมื่อวานพ่อโทรมาก็ ถามเรื่องหมูนะครับมัน เมื่อไหร่มันมันจะออกลูกเนาะ นะครับ
มันท้องมันหยดหยดอะนะ
ท้องท้องมันหยดเลยเนาะ นะทุกท่านเนาะ ท้องมันเวลามันนอนนะ FC นะลูกมัน กระดิกเนาะลูกมัน เคลื่อนไหว
จริง
นะมันติง <laughs> ลูกมันติงดึกดักดึกดักดึกดักอยู่นะครับพี่น้องโอ้ ก็รอลุ้นกันนะครับยังไม่ออกเลยนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการ รับมีด เช่นเคยนะครับในวันนี้เนาะส่วนลุงนี้นะครับทุกท่านเนาะชายชายโสดนะครับอืมชายโสดนี่น่าจะสายป่าเหมือนเดิม <laughs> นะหาอยู่หากินนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ ชาวบ้านเขาได้เห็ดบดนะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวลุงนี้ก็จะขึ้นไปเลาะดูเห็ดบด
ฝนไม่ตกเห็ดบดมันออกเนาะ
นะครับ ฮะ
ฝนไม่ตกเห็ดบดมันออก
อ่าเห็ดบดออกนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละปีนี่มันจะ มีเห็ดบดเข้างานได้เห็ดบดเข้าดอเห็ดบดเข้างาน นะก็ลุงนี่ก็ ไปเลาะนะครับก็ธรรมดาเนาะคนไม่มีภาระ นะครับพี่น้องลุงนี่ไม่มีภาระอะไร นะครับลูกก็ไม่มี
หนี้สิน
เมียก็ไม่มี
หนี้สินก็ไม่มี
นะครับหนี้สินก็ไม่มีนะครับพี่น้องสบายสบาย นะครับ พวกเรานี่โอ้ ภาระเยอะนะครับพี่น้องอ่าไหนค่าอันนั้นไหนค่าอันนี้นะครับลุงนี่ค่าไฟก็ไม่ได้เสีย
ปลูกปลูกยางก็เอาไว้ให้มาต่อยเลี้ยง
นะครับพี่น้อง เออ นะครับ
ไว้ให้มาต่อยแกบอก
เออปลูกยางก็ ลุงนี้ไม่ไม่หวังขึ้นไปกรีดเองนะฮะ <laughs> ให้คนอื่นกรีดนะครับปลูกยางไว้เนาะทุกท่านเนาะ
ไว้ให้หลานเลี้ยง
ไว้ให้หลานเลี้ยงนะครับทุกท่านเออสบายสบายนะชีวิตลุงนี่นะครับ <laughs> อยู่บ้านคนเดียวเออน่าจะนอนนอนหนาว
โอ้ยผ้าห่มเยอะแยะ
เนาะฮะ
ผ้าห่มเยอะแยะ
ผ้าห่มเยอะแยะบอกนอนหนาวแล้วไม่มีคู่นอนเออก็ยังว่าเนาะขนาดผม
เจ้าก็ยังนอนคนเดียวเลย
ผมกับแม่มาต่อยก็นอนคนละห้องนะครับ <laughs> ผมก็นอนอยู่ห้องนี่แหละครับ แม่มาต่อยก็นอนอยู่ห้องของมาต่อยสามห้องเนาะทุกท่านนอนคนละห้องนะครับไม่นอนไม่ได้นะฮะ FC ทุกท่านเนาะ ถ้าไม่นอนนะครับหนูนะครับพี่น้อง FC เอ๋ย <laughs> หนูมันวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ก็ต้องนอน นะครับถ้ามันได้ ได้เห็นคนนอนก็มันมันก็ไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่นะครับอ่า โอ้วันนี้ก็ลมแรง นะครับผม อ่า ลมนะเมื่อคืนนี่โอ้ลมสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง <laughs> นะลมแรงมากเลยนะครับ อ่ะยังไงยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามา ชมคลิปของผมนะครับนะ อ่า ดีใจสุดๆเลยนะครับ ก็ จะได้สงสัยจะได้ อีกไม่นานนะครับพี่น้องจะได้รับโล่กับเขา <laughs> นะครับผมเออเออช่องอื่นเขาได้รับโล่หมดแล้วนะครับอ่า อ่าทำ YouTube อ่า อ่า ยังไงล่ะเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะหลายหลายคนเลยทีเดียวนะที่ได้รับโล่นะครับ <laughs> แต่ผมนี่ครับพี่น้อง <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับพี่น้องเนาะก็เห็นผู้ติดตามนะเห็น FC ลุงพลป้าแตนเข้ามาติดตาม ช่องของผมอีกครั้งนะครับก็ก็ขอบพระคุณมากนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องเนาะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ